สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมารีวิวของขวัญจับฉลากจากซันต้าของผมแบบโมโมแมงโมบินเต็มหัวให้ฟังกันนะครับ <laughs> ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าทุกๆสิ้นปีเนี่ยหรือวันคริสต์มาสวันปีใหม่เนี่ยมันก็จะมักมีกิจกรรมแจกหรือจับของรางวัลกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มักจะเป็นหนึ่งในพวกที่ชอบจะไปสุ่มแจกนะครับ ไปสุ่มจับของรางวัลนะครับไม่ใช่ไปแจก <laughs> คือถ้ามีโอกาสที่ไหนมีการแจกของให้จุ่มหรือมาให้จับฉลากเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็มักจะอยู่ที่นั่นเลยนะครับ เพื่อเป็นการที่จะไปวัดดวงเล็กๆขำๆนะครับเอาฮาๆแต่ของเนี่ยผมอยากได้แบบจริงจังซีเรียลเลยนะ ก็ส่วนที่เห็นภาพนี้อยู่เนี่ยมันเป็นภาพที่ผมวาดเองนะครับเมื่อปี 2022 นะครับ คือผมจะมาเล่าเนี่ย ผมมาโม้ดีกว่าไม่ได้มาเล่า <laughs> คือภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพของสาวเซ็กซี่นะครับอัลเบโดจากเรื่อง Overlord นะครับก็บอกได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่เคยดูเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้จักเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งเนี่ยมาแนะนำให้บอกให้วาดพี่สาวคนนี้นะครับแล้วก็พี่สกายเนี่ยจะติดใจเลยผมก็ <laughs> ร้องเลยครับอะไรวะ ก็เลยไป search หาถามอากูนะครับซึ่งก็ได้เห็นมาว่าอัลเบโดเนี่ยมันมีภาพ art เนี่ยโคตรจะเยอะมากเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เลยนะว่าภาพดั้งเดิมต้นฉบับจริงๆ original ลายเส้น original เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วผมก็ไปถูกใจกับถูกชะตากับภาพบิกินี่เซ็กซี่ชุดนี้เลยนะครับผมก็เลยทำการจิ้นน้ำลายไหลย้อยหาวาดมานะครับ <laughs> ก็ผมก็ตอนนั้นเนี่ยภาพนี้เนี่ยผมวาดสัดส่วนได้บาลักกักได้อื้อหือมากเลยนะจนมีคนทักว่าวาดได้ชวนกำเดาไหลเลยมันทำให้ผมเนี่ยประทับใจในการฝึกวาดภาพนี้มากเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็คลั่งวาดสัดส่วนของสาวเซ็กซี่ไปเรื่อยๆเปื่อยๆเลยครับ พอคราวนี้พอมันใกล้สิ้นปี 2022 เนี่ยก็ราวๆสิ้นปีวันคริสต์มาสวันปีใหม่เนี่ยครับ2023 ผมก็ได้ไปลุ้นจับฉลากกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเชดแค่ พรหมลิขิตชัดๆครับ มาครับ <laughs> นี่คือของที่ผมจับรางวัลได้มาตอนปลายปี 2022 นั่นเองนะครับที่ผมไปจับฉลากกับเพื่อนๆมาครับและนี่ก็คือ figure นะครับอัลเบโดจากเรื่อง Overlord นั่นเองครับ มันก็เป็น figure แบบเอาไว้สำหรับตั้งโชว์นะครับ หรือที่เขาจะเรียกว่าเป็น statue นะครับเป็น figure แบบตั้งโชว์ไว้เฉยๆนั่นเองครับแล้วบอกได้เลยว่าขัดขนาดและสัดส่วนของมันเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห แม่จะโว้ยบาลักกักใหญ่มากๆเลยนะครับ <laughs> บอกได้เลยผมถึงขนาดซีซาแล้วบอกว่าถูกใจเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่ามันมีสัดส่วนขนาดที่ประมาณ1:7นั่นเองนะครับโหบอกได้เลยว่าใหญ่จริงๆนะครับเบอร์ฮึ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับโดยใช้ไม้บรรทัดเหล็กเลยครับนี่ผมให้ดูขนาดส่วนสูงเลยนะครับ วัดจากฐานเลยนะครับ นี่ครับก็ราวๆหนึ่งไม้บรรทัดเลยนะครับนี่โอ้โหใหญ่จริงนะครับ <laughs> สุดยอดเลยครับนี่ผมก็ค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับ แล้วนี่มันเป็น figure ตัวเดียวนะครับที่ตัวแรกและตัวเดียวที่มีในบ้านนะที่เป็น figure แบบ statue นะมีฐานตั้งนะครับเนี่ยครับมันเป็น figure แบบเอาไว้สำหรับตั้งโชว์นะครับ วัสดุของมันนี่เท่าที่ผมรู้ก็คือทำมาจาก PVC นะครับ นี่ผมก็จับให้ดูเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมันค่อนข้างจะนุ่มลื่นมือมากเลยอะ จริงๆคือมันแข็งนะมันแข็งกระด้างแล้วก็เย็นเจี๊ยบเลย <laughs> มันไม่ได้นุ่มอะไรนะครับเพราะว่ามันทำมาจาก PVC แข็งๆนั่นเองนะครับ แต่บอกได้เลยว่าโอ้โหทั้งสัดส่วนทั้งรายละเอียดเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรเซ็กซี่ถูกใจผมมากเลยนะครับ นี่ครับไม่ว่ามองมุมไหนเนี่ยโอ้โหผมนี่ ซีซ่าตลอดได้เลยนะครับเนี่ยดูแล้วแบบสบายตาสบายใจเลยนะครับมันทำให้ผมเนี่ยสามารถคลายความเครียดจาก การงานหรืออะไรต่างๆได้เลยนะครับเนี่ยแค่มาจ้องมองนี่ผมก็ซีดแล้วนะครับรู้สึกมีความอิ่มเอิบ ยังบอกไม่ถูกเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูชัดๆเลยดีกว่าครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ที่หน้าตาเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าหน้าตาใหญ่มากนะครับ <laughs> นี่ครับหน้าตาค่อนข้างจะคมเข้มแล้วก็วาด detail มาค่อนข้างจะ ก็พอใช้ได้เลยนะครับเนี่ยค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แล้วก็ดูครับมีเขานะมีการไล่เฉดสีนะครับแน่จากเข้มมาอ่อนด้วยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดของสัดส่วนก็ไม่ต้องบอกนะครับโอ้โหถูกใจผมมากนะครับ คือสายที่ชอบเซ็กซี่อย่างผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเห็นแล้วก็โอ้โห ผมรู้สึกว่า มันสวยกว่า original ภาพลายเส้นดั้งเดิมซะอีกนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะถูกใจผมมากเลยนะนี่คือแบบเหมือนสาวในฝันออกมาเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ เพราะว่าผมอาจจะถวิลหามันบ่อยบ่อยบ่อยค่อนข้างบ่อยมาก แล้วก็วาดรูปบ่อยๆนะเมื่อปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับสาวเซ็กซี่นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าซันตาคลอสนี่โอ้โห ช่างจะให้โอกาสเหมาะเจาะกับผมเลยนะครับที่ประทาน figure ตัวนี้มาให้นะ <laughs> ถ้าตามปกตินี่ผมจะไม่ค่อยซื้อนะเพราะว่าดูท่าทางนี่ราคานี่ก็ค่อนข้างจะแพงพอตัวนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาปัจจุบันนี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะไม่แน่ใจนะไม่รู้เป็นพันกว่าบาทนะครับเนี่ย ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าสัดส่วนรายละเอียดนี่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยดู detail ซูมดู detail ครับ โอ้โหนี่ครับมีรอยย่องรอยยับโอ้โหสวยมาก นี่ครับมีความใสๆเนี่ยครับเหมือนมีเหงื่อเลยนะเนี่ย นี่ครับมีรายละเอียด detail ก็ไม่ได้คมมากแต่ก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วส่วนฐานนะครับฐานก็เป็นแบบฐานชิ้นใสนะครับทำเป็นอารมณ์ลักษณะเหมือนกับเป็นน้ำกระเพื่อมขึ้นมานะครับแล้วขามันก็จะแตะน้ำนะครับตรงนี้ครับมันจะมีเดือยแล้วก็เสียบเอาไว้นั่นเองนะครับนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นฐานตั้งเพื่อให้มันออก action ท่าทางได้สวยงามนะครับ แล้วสำหรับดูปีกนะครับโอ้โหส่วนของปีกนี่บอกได้เลยว่าโอ้โห detail นี่ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะเป็นริ้วๆเป็นเส้นๆขนเลยนะครับเนี่ยครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะมันเป็นปีกชิ้นเดียวมาเลยนะมันไม่ได้เป็นแบ่งเป็น layer นะครับอย่างนี้นะมันจะเป็น1 layer 2 layer 3 layer ถ้ามันเป็น3ชั้นอย่างเงี้ยมันจะดูสวยนะแต่นี่มันเป็นแบบแผ่นเดียวมาเลยนะแบบติดกันเลยนะเป็นชิ้นเดียวนะเป็นปีกเดียวชิ้นเดียวนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมๆก็ถือว่าสวยนะครับนะ สำหรับปีกสองข้างนะครับเหมือนกันเลยนะครับ มันค่อนข้างจะสวยแล้วก็แข็งโป๊กเลยนะครับเนี่ยใหญ่ขนาดใหญ่ นี่ครับการลงสีก็มีการไล่เฉดออกมาให้ดำมั่งเข้มมั่งแล้วก็สีออกม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะโอ้โหบอกสวยจริงๆครับ แล้วสำหรับเส้นผมนะนี่บอกได้เลยว่าเห็นครั้งแรกผมนี่อย่างจะอึ้งเลยครับปกติพวก figure พวกนี้ผมจะมักจะเห็นผมเป็นก้อนๆเลยนะก้อนเดียวมาเลยแต่นี่ไม่ใช่นะครับ นี่มันเป็นเส้นๆเลยนะครับเนี่ย แล้วมันเป็น PVC หรืออะไรครับเนี่ยมันเป็น อารมณ์เหมือนเป็นยาง สามารถที่จะดัดได้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันเป็นริ้วๆอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อนะครับพอผมเห็นตัวนี้นี่ผมกับอึ้งเลยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะแข็งเป็นก้อนนะครับแต่นี่มันจะเหมือนกับว่าตรงนี้อาจจะแข็งๆหน่อยนะครับแต่ตรงเนี้ยมันสามารถดัดได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าโอ้โหมันทำให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยมันสามารถจับดัดได้นะครับเนี่ย ผมก็เคยดัดมาแล้วนะครับโอ้โหมันดัดได้แบบโอ้โหกระโชกมาเลยเดี๋ยวทำให้ดู นี่เพราะเป็นของฟรีผมถึงกล้าทำนะครับ <laughs> นี่ครับมันสามารถดัดขึ้นมาได้นะครับตอนนั้นผมก็เคยดัดเล่นนะให้มันตั้งโชว์แบบเนี้ยสวยๆสยายสวยๆเลย เดี๋ยวผมรวบก่อน เนี่ยแบบเนี้ยโอ้โห มันจะค้างแบบสวยงามมากครับนี่ <laughs> บอกได้เลยว่าโอ้โหแบบมันโคตรจะดีอ่ะบอกดูแล้วโอ้โห แม่โว้ยทำไมมันสวยอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมสามารถที่จะดูแบบว่าดูแล้วก็เคลิ้มได้เลยนะครับนี่ครับนี่คือความสวยงามของ figure อัลเบโด1:7นะครับ ในชุดของ swimming suit นะครับswimming ชุด เป็นชุดของชุดว่ายน้ำนะครับแล้วที่เด็ดครับก็ตรงนี้นะครับ <laughs> นี่บอกได้เลยว่าตอนแรกผมไม่รู้นะครับ <laughs> พอมารู้นี่ผมถึงกับอึ้งเลยนะเพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยไอ้ตรงที่สายรัดนะครับตรงเนี้ย เนี่ยมันเนียนมากเลยนะครับที่มันไม่ใช่ว่ามันเนียนเพราะอะไรนะครับเนี่ยครับตรงนี้ครับมันค่อนข้างจะสมจริงเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเนี่ยดูดีๆนะครับเนี่ยดูดีๆปึ๊กเนี่ยมันปลดได้นะเพื่อน เนี่ย ว้า <laughs> โอ้ยผมนี่ซีดเลยอ่ะเนี่ยบอกได้เลยว่า คือภาษาที่ผมเข้าใจนี่คือมัน cast off ได้นั่นเองนะบอกได้เลยนี่ไม่ใช่ figure ปกตินะมันเป็น figure 18 บวกนี่หว่า โอ้ยหัวใจผมจะวายเลยนะครับบอกได้เลยว่า ตอนที่มาใหม่ๆนี่ตอนเช้าก็จะแบบนี้นะครับแต่ตอนกลางคืนนี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ <laughs> จนกระทั่งนี่ผมก็แหมถอดเข้าถอดออกซะจนเบื่อเลยนะครับแล้วก็ใส่แบบนี้ครับไม่งั้นผมจะตั้งโชว์ในบ้านไม่ได้เลย <laughs> มันน่ะโคตรจะเนียนจริงๆนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าข้อเสียของการที่ต้องมาถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันต้องถอดหัวออกด้วยนะครับเนี่ยถอดหัวตรงนี้ออกมาแล้วก็เอาชุดนี้ออกแล้วถ้าเกิดอยากจะใส่ก็ต้องถอดหัวใหม่นะซึ่งมันแบบ โอ้มันค่อนข้างจะวุ่นวายครับเพราะว่าดูทรงผมมันครับโอ้โหมันทรงผมมันค่อนข้างจะหนักแล้วก็ detail เยอะนะครับมันก็เวลาใส่มันก็อาจจะลำบากนะครับแต่เดี๋ยวผมจะถอดปีกให้ดูนะครับมันเป็น figure ที่ถอดประกอบได้นะครับนี่ปีกมันก็จะมีเดือยนะครับนี่เนี่ยปีกมันจะเป็นดุ้นๆอย่างนี้เลยนะครับทั้งแท่งเลยนะครับเนี่ยมันมีเดือยสำหรับเสียบไว้ตรงที่ด้านหลังนะครับ สองข้างเหมือนกันเลยนะครับนี่ถอดออกมาได้เลย เนี่ยมันจะเป็นหนาๆอย่างใหญ่แผ่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับสองแผ่นปีก เดี๋ยวเราก็จะมาดูทางด้านหลังกันนะครับผมจะโชว์ด้านหลังงามๆนี่สัดส่วนเว้าก้นนะครับโอ้โหตรงนี้เป็นรูเลย <laughs> ตรงนี้มันเป็นรูที่เสียบปีกนะครับมันก็เลยจะเป็นรูที่อาจจะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแต่ดูตรงบั้นท้ายนะครับโอ้โหสัดส่วนเจ๊งกระเดะมาก บอกได้เลยว่างามแจ่มจริงนะครับโอ้โห นี่ขนา <laughs> ดผมเห็นมาปีหนึ่งแล้วนะครับยังซีดอยู่เลยนะครับโอ้โหนี่ครับบอกได้เลยว่าสวยจริงอะไรจังนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญสำหรับปีที่แล้ว 2022 นี่ถือว่า ถูกใจผมมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูของขวัญสำหรับปีนี้กันนะครับที่ผมไปได้มานะปี 2023 นะครับขึ้น 2024 นะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ และเนี่ยคือทั้งหมดของ1:7นะครับ figure statue อัลเบโดจากเรื่อง Overlord นะครับนี่ผมก็ได้มาจากซันต้าที่มอบของขวัญให้เมื่อตอนสิ้นปี 2022 ต้นปีใหม่ 2023 นะครับก็คือปีที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าโดยรวมๆเนี่ยผมค่อนข้างจะถูกใจเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่า มันคือตัวนี้เนี่ยมันตรงสเปคผมค่อนข้างมากเลยนะครับ เนี่ยครับ สัดส่วนอะไรนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับสามารถเป็นแบบในการวาดรูปสัดส่วนให้ผมดูได้ทุกรูปทุกมุมเลยนะครับทุกส่วนทุกซอกทุกหลืบเลย <laughs> บอกได้เลยว่าดีมากๆเลยครับ10เต็มนะผมบอกได้เลยว่าให้ปีที่แล้วเนี่ยผมถือว่าผมค่อนข้างจะโชคดีค่อนข้างมากนะครับผมก็ให้10เต็มไปเลยนะครับสำหรับ ของขวัญของซันต้าที่มอบให้ผมนะครับ <laughs> ซึ่งก็ดวงล้วนๆเลยนะครับ แต่สำหรับปีนี้นะครับปีนี้ผมก็ไม่พลาดอีกแล้วนะที่ผมจะไปแจกนะครับเฮ้ยไปจับนะครับผมไม่ได้ไปแจก <laughs> ก็คือไปจับในงานหนึ่งที่ไม่ใช่งานนี้นะครับแต่ผมไปอีกงานหนึ่งมันเป็นงานที่แบบว่าถ้าซื้อของครบตามที่กำหนดเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการจับรางวัลนะครับเป็นรางวัลส่งท้ายของปีนี้นะครับซึ่งผมก็ไปร่วมกิจกรรมในนั้นด้วยนะครับซึ่งก็ มันเป็นของรางวัลใหญ่ที่ผมอยากได้นะผมก็เลยไปนะครับนั่นก็คือ Master Grade Zeta Gundam World Car นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นที่ผมไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าผมเลิกซื้อหุ่นยนต์มานานแล้วนะเพราะว่า มันชอบหลุดอะไรประจำเลยผมก็เลยไม่ได้ซื้อนะเวลาขยับเล่นมันไม่สนุกนะแล้วมันก็หลุดแต่ว่าพอมันมีของรางวัลใหญ่ฟรีๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอยากจะได้มาลองประกอบสักครั้งหนึ่งนะเผื่อจะคิดว่าจะมีดวงนะ <laughs> ซึ่งก็บอกได้เลยว่าที่ผมได้มานี่ไม่รู้ว่าจะถือว่ามีดวงดีหรือจะแบบ จะชอบหรือไม่ชอบดีนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันดีหรือไม่ดี <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยไปจับมาแล้วผมมันไม่ได้Master Grade MG Master Grade Zeta Gundam นะแต่ผมกลับไปได้สิ่งนี้แทนนะครับนั่นก็คือนี่ครับ พลาโมนะครับซึ่งเป็นสาวน้อยนะ <laughs> ซึ่งสาวน้อยนี่มันก็มาจากซีรีส์อะไรวะ30 13 Minute Sister นะครับซึ่งก็เป็นน้องที่ชื่อว่าอีชันน่านะครับมันเป็นพลาสติกประกอบนะครับซึ่งประกอบแล้วเป็นน้องตัวนี้นะครับนั่นก็คือน้องที่เป็นคล้ายๆเป็นปีศาจนะครับ สีผิวช็อกโกแลตนะครับน่ารักน่ารักนะครับหน้าตาดูเจ้าเล่ห์นะครับเนี่ยประกอบมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เนี่ยตามปกนี้เลยนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมได้มานะครับจากการจับฉลาก แล้วก็ <laughs> มันผมไม่ได้เพียงแค่ตัวเดียวนะ นี่ บอกได้เลยว่าผมเนี่ยสุดแสนจะช็อกนะครับ ผมได้ซีรีส์เดียวกันซ้ำนะครับ แต่ว่าคนละตัวนะครับ นั่นก็คือ 13 Minute Sister นะครับ เนเวเรียนะครับ ซึ่งก็เป็นน้องค้างคาวนั่นเองครับ เนี่ยก็น่ารักอยู่นะครับ น้องผิวขาวสวยเลย นี่แต่ว่าเป็นดีไซน์ของค้างคาวนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วพี่เพื่อนๆคิดดูนะครับ แล้วผมก็ดันทุลังได้มาอย่างนี้อีกนะครับ เนี่ย โอ้โห สาวน้อยอีกแล้วนะครับ จาก นี่ครับ Figure-rise Standard นะ Blue Diver นะครับ นี่ตัวนี้น่าจะชื่อว่านานามินะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่ามาจากซีรีส์กันดั้มบิลหรือเปล่านะ เพราะผมไม่เคยดูนะครับ คือผมไม่รู้จักน้องคนนี้เลยนะครับ แต่ดูท่าทางเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยมันมีอุปกรณ์เครื่องยนต์ด้วย คือเหมือนกับภาพ image แรกของน้องตัวนี้นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับบูมาจากเรื่องดราก้อนบอลเลย <laughs> โอ้แต่ช่างมันครับ ที่มันเป็นปัญหาคือทำไมผมได้พวกนี้มาแล้วเนี่ย โอ้โห มีแต่สาวๆนะครับเนี่ย ปีนี้ผมก็จับได้สาวๆอีกแล้วนะครับ พี่น้อง <laughs> โอ้โห เฮ้ย คือจริงๆนะ ผมก็ชอบสาวเซ็กซี่สาวน้อยอะไรพวกนี้นะมันก็สวยดีนะครับ แต่บางครั้งเวลาเป็นของรางวัลเนี่ย ผมก็ขอเป็นหุ่นยนต์บ้างก็ได้นะ เพราะว่าผมก็มีจิตวิญญาณเหล็กไหลโชโคคินนะครับ <laughs> โอ้โห ผมทำไมผมไม่ได้นะจริง ๆ ผมก็มีสิทธิ์นะเนี่ย แต่ปีนี้ผมพลาดนะครับผมกลับไปได้สาวน้อยสามนางแทนนะครับ <laughs> ก็จะว่าดีก็ดีนะครับจะว่าแหมมัน คือผมก็อยากได้หุ่น <laughs> ก็นี่นะประมาณนี้นะว่าไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับสำหรับปีนี้นะรู้สึกว่า 2 ปีแล้วตั้งแต่ที่ผมเปิด YouTube แล้วก็ไปงานจับรางวัลนะครับ2 ปีติดกันนะปรากฏว่าผมได้สาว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 อย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยผมหวังว่าปีหน้าเนี่ยผมจะได้อะไรจากซานต้าที่มากกว่าที่จะเป็นสาวๆบ้างนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยปีนี้นี่ได้ของขวัญอะไรมาบ้างนะครับก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับของผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ จะว่า มันก็โอเคมั้ง <laughs> ก็มีสาวๆล้อมก็ถือว่าโอเคนะ หลายๆคนก็อาจจะอิจฉาก็ได้ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในการจับรางวัลนะครับ